โอเค สวย อ่ะ 90 flap 3
เกียรติที่แบบ แค่จะคุยกันเองในห้องโดยสารนี่ไม่มีช่องอ่ะ
ตกไม่รับ ตกไม่รับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวันที่2ของทริปนี้แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันเหมือนเดิมครับ3คนนะครับกับเจ้าลำนี้ครับเซมิโนนนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเติมน้ำมันที่สุราษฎร์ครับผม
ครูฝายโผล่หน้ามาหน่อย
ไปกินอาหารกลางวันที่สุราษฎร์
ไปกินอาหารกลางวันที่สุราษฎร์ครับ
ใช่นะเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกลางวันที่สุราษฎร์กันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตแอร์พาร์คนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แหละ
ใช่
พี่แอมกับกัปตันสุชาติบินไปที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าเขาจะไปรับเครื่องบินที่เขาเอาไป ทำ maintenance ไว้ที่บางพระนะครับก็ เราก็อยู่กันเองก็ได้นะวันนี้ก็ทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านไป <laughs> นะครับโอเค ก็เดี๋ยววันนี้บินไปชุมพรแต่ว่าเราจะไปแวะที่สุราษฎร์เพื่อเติมน้ำมันหนึ่ง hop ก่อนนะแล้วก็จากสุราษฎร์ก็บินต่อไปที่ชุมพรนะครับโอเคเดี๋ยว บรรยากาศการบินถ่ายมาให้ชมเหมือนเดิมแน่นอนครับตอนนี้ขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนครับร้อนมากภูเก็ต โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
พี่เปรมต้องมาใช้โปรไฟล์นะครับ <laughs> มันสบายนะพี่
เอาแล้ว
มันไม่หนีบหูไม่อะไรเลยพี่
ป้ายยาเรามันป้ายยาไงอะไรคนพวกนี้มันป้ายยาผมตลอดนะครับผม
เรามันก็กันอย่างนี้ไงที่สลับไปสลับมา
โอเค อ่ะลมมาแบบนี้พอดีนะครับผม เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยพอลอยปุ๊บเราจะเบี่ยงขวาออกทันที
ได้ครับ
นะครับผม
fuel pump มัน
ครับ
on ครับ
ครับผม
landing light on ครับ
โทษนะครับ
ครับปิดได้เลยครับผมตอนนี้นะครับเราก็
แบบ as required 2 step ครับ
ขึ้นมาตั้งลำนะฮะอยู่บน
ผม โอเค
เปิดแล้วครับ
รันเวย์ 13ใช่ไหมครับฝั่งนี้
ใช่ครับโอเคครับ
นะครับรันเวย์ 13ของสนามบินภูเก็ตแอร์พาร์คนะครับก้าวก็เป็น
รัน altitude เลย
นักบินเช่นเดิมนะครับผม
อันนี้ on นะครับ altitude จะมีความสูงโอเคครับ
อ๋อ
fuel both
Fuel both release
โดน both นะครับ mixture rich flap as required transponder altitude
flap take off ไม่ใช่
ครับ
trim for take off ครับ
Light on taxi light off trim for take off โอเคนะครับผม อ่ะเหยียบเบรกไว้นะครับผม โอเค power หน้าสุดเดี๋ยวผมจะโหลดใบพัดแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเอาแรงม้าและสวิงไปที่
นี่มีเทคนิคด้วย
โอเค Hotel Sierra Sierra Alpha Mike Runway 13 ready for departure
ไปเลยไหมครับ
โอเคครับ ปล่อยลงจากเบรกครับ
โอ้กระชากมาก
โอเค
Speed มาไหม
โอเคครับโฮหัวไปนิดนึง ฮุบโอเค บิวแล้วครับ มาละ โอเคอ่ะไว้ให้หัวหน่อยครับ
50 ครับ
ให้หัวก่อนให้หัวก่อนนะ
ให้หัวหน่อย โอเค
60ครับ
60 ยกครับ positive เก็บเกียร์ โอเค เบี่ยงออกรูนั้นไปเลย ดีครับ สวย กดหัวอย่าให้เกิน8อย่าให้ต่ำกว่า80 โอเค สวย พร้อม เคลียร์ละ
หวานเจี๊ยบ
โอเค
เอาค้นมัน
200 feet engine main on green landing light off ครับ
Landing light off ครับ
เดี๋ยวเราตัดผ่านยามูไปเลย
ปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับของขวัญเจอกันครับ
เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรทำเยอะดีครับ
ใช่ <laughs> คือจริงๆอะผมจะเล็งให้มันเข้าเลขหนึ่ง พอเข้าเลขหนึ่งปุ๊บมันเป็นหญ้าใช่ไหมครับ อยู่ดีมันจะเจอปูนมันจะ
ครับ
เหมือนกับ เร็วขึ้นนิดหนึ่งอ่ะโอเค
ครับ
เก็บแบบหนึ่ง step นะครับ
ครับ
โอเค มันจะหยุดร้อง โอเค ปั่นมา 25 นิ้วครับ เพราะว่าเราไต่ได้แค่1,000เดียว โอเค ผมเก็บอีก step นะครับ fuel pump off ครับ
ครับ Fuel pump off ครับ
โอเค 25แล้วปรับมา 25 2,500 ครับ
อุ้ย
อ่านี่พอเราดึงเร็วปุ๊บ
โอ้มันพุ่งงั้นเลยเหรอครับ
โอเค เดี๋ยวขวาไปนะครับพี่ก้าวเห็นถนนด้านขวาไหมครับ
เห็นครับ
โอเค ขวาตามถนนไปเลย
เราจะไปที่แทงโก้แทงโก้ก่อนถูกไหม
ได้ครับ
นะไป service แฟนคลับหน่อย
ทำไมเรา อ๋อ
ประมาณ1,000เดี๋ยวผมติดต่อ ภูเก็ต Tower ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike สวัสดีครับ โอเค รอบ 2,200 ครับ ผ่อนรอบมา 2,200 ครับ
ผ่อนรอบ
ครับผม
ใบพัดใช่ไหมครับ
โหนี่เราบินเข้ามากลางเมืองภูเก็ตเลยนะเนี่ย ใกล้เขานี้มากเลยครับทุกคน
ภูเก็ต Tower ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike สวัสดีครับ Squawk 4562 ครับ Airborne โอเคพี่ก้าวนั้นเกาะยาวน้อยเดี๋ยวก็ตรงยาวไปเลยครับผม
ครับ
ที่
ตอนนี้เราจะ direct ไปที่เกาะดาวยาวน้อยใช่ไหมครับ
ครับที่อุณหภูมิ 40 องศา
เราต้อง maintain เท่าไหร่ 1,000 ไปเรื่อยๆก่อนเหรอ
1,000 ครับ ไม่เกินนี้ไปได้แค่นี้เอง
โอเค เราจะไปสุราษฎร์ธานีกันนะครับ แล้วก็ step แรกเนี่ย
Taxi 3005 descend 535.
ไปที่เกาะยาวใหญ่ก่อน ยาวใหญ่หรือยาวน้อยนะ
ยาวน้อยครับ Yankee November
เกาะยาวน้อยโอเค Yankee November
โอ้ตรงนู้นก็มี 10,000 feet, Thai 3005.
อะไรนะครับเกาะเลยเหรอครับ
หรือว่าโรงแรม
ไอ้นั่นก็ตรงไอ้เนี่ยครับ มันเป็นเหมือนไอ้น้ำมันลงแล้วมันขึ้นมาเป็นสันดอนเฉยๆพี่ก้าวแต่ก็คล้ายๆเกาะ
Telephone
ไม่ครับ มันเป็น
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
3005. เลย
อันนี้เกาะละ
โอ้
เกาะมันเยอะมันก็จุกกระจิกเต็มไปหมดเหมือนมาลดีฟแล้วapproach
ก็ private
ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike สวัสดีครับ 1000 feet ครับ
Hotel Alpha Mike Roger ครับ 1,500 feet ครับ report over ยาวใหญ่ครับ
Report over ยาวใหญ่ครับ 1500 feet ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike คราวนี้ถ้า climb อ่ะถ้าเราขี้เกียจเร่งเครื่องเรายกหัวไปนิดนึง1,500มันแป๊บเดียว
ครับ นี่ผมก็ทิมมานิดนึง
โรเจอร์ครับ Hotel Alpha Mike maintain altitude not above 1,500 feet.
Maintain altitude not above 1,500 feet ครับ Request suggest heading to next report ครับผม now approaching ยาวน้อยแล้วครับ
Hotel Alpha Mike Roger ครับไป outbound radial zero correction ครับ direct to Saput ครับ
ภูเก็ต approach ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike ครับผม
Go ahead ครับ
ผมขอ direct ละมุนก่อนได้ไหมครับผม
Hotel Alpha Mike Roger direct to ละมุน maintain 1,500 ครับ
Maintain 1500 direct ละมุนครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike
อันนี้เราเหมือนเราเข้าสู่แผ่นดินอีกแล้วรอบหนึ่งเนี่ยคือที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เสม็ดนางชีพี่เปรม
อ๋อเหรอ
ครับผม นี่เข้าพังงาแล้วครับอ้าวพังงา
นี่ถ้าเกิด
China 414 direct to Akbu
ทางกลับบ้านนี่ก็คงวุ่นวายน่าดูเลย ไล่เลี้ยวเหลือเกิน
Direct to Emuk, confirm Air China 414.
Hotel Sierra Sierra Alpha Mike ครับ from same position request altitude high ครับ
Alpha Mike climb and maintain 3000 ครับ
Climb 3000 initially ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike เย
Asia 377 further left heading 010 ครับ
้ไม่งั้นเรา จะร้อนไม่ไหวนะครับ อ่ะ ปรับใบก่อนไป 25 2,000 ไป 2,500 กันครับ
Heading 010 ครับ Asia 377.
ปรับใบ Change gear เร่ง power ไป 25 นิ้ว
อีกา 4520 heading 060
โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาปรับละเอียดอีกที
Left heading 060, I got 3520.
เร่งไปที่ 25 นิ้ว อ่ะ โอเค
กา4520 climb flight level 210.
โอเค 120 น็อตครับผมใช้ 120 น็อต
Climb flight level 210, heading 060, I got 3520.
แล้วอย่างที่เมื่อกี้เรา take off บนสนามที่เป็นหญ้าครับ
ครับผม
แล้วเราทำ short field short field ไม่พอครูฝ่ายก็ใช้ใบพัดช่วย
โหลดใบพัด
มันคือเทคนิคยังไงคืออะไรฮะ
คือตอนแรกเนี่ย คือพอใบพัดมันบางเนี่ย
Asia 377 descend 11,000 feet ครับ
ใบพัดมันบางเนี่ย มันก็กินอากาศได้น้อยใช่ไหมครับผมโหต้อง
Descend 1000 feet, Asia 377.
ฟังเสียง ว่า ใบพัดมุมไหน บางทีใบพัดรอบที่จัดสุดอาจจะไม่ได้กินอากาศได้ดีที่สุดก็ได้
ครับ
พอโหลดไว้ใช่ไหมพี่ก้าวพอโหลดไว้ปุ๊บใช่ไหมครับ พอพี่ก้าวออกตัว แล้วผมก็ปรับใบพัดเป็นไฟเป็นน้อยลง เหมือนพี่ก้าวออกมาเหมือนจะแซงรถอะแล้วออกมาแล้วกระทืบปุ๊บมันเปลี่ยนเกียร์ต่ำทันทีมันก็
อ่า
ปื้ดออกไปอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าอ่าอ่าอ๋อ
เนี่ยเหมือนกัน
เหมือนเวลาเราขับรถแล้วเราก็
อากาศ
ใช่ครับเป็นหลัก
เบิ้ลเกียร์เพื่อเร่งรอบขึ้น
352 direct to Python Bravo India Tango Echo November
ฟิสิกส์ ของมัน เหมือนกระชากเกียร์ กระชากเกียร์
Direct to Biran, ICAR 3520.
โอ้นี่เทคนิค
Thank you, sir.
ว่ามันก็ดึงได้ช็อตหนึ่งอ่ะก็ดึงให้เราหนี จาก
352 exit right climb passing flight level 150.
speed ศูนย์ให้เร็วที่สุด
ก็เลยขึ้นพ้นล้อปุ๊บหนีแดกก็เลยเก็บล้อเลย
ใช่ครับพอขึ้นปุ๊บเราเก็บล้อปุ๊บมันก็ยิ่ง
อากาศ 352 exit right climb passing 150.
clean ทำทุกอย่างให้มันเป็นผลประโยชน์กับเครื่องบินให้มากที่สุด
Is passing
แต่เก็บ flap ไม่ได้ใช่ไหมครับ
150 level, ICAR
อะไรนะครับเก็บ flap
เก็บ flap ไม่
3520.
ไม่ได้เก็บ
ได้
flap ไม่ได้ drag หายก็จริงแต่ speed มันยังมาไม่ทันเพื่อมารับ กับ
Hotel Alpha Mike climb 5500.
ข้ามฟ้า 1500 ประมาณ
โอเค ไปได้เร็วขึ้นแล้ว
ยาวได้เลย โอเคนะเราก็ไต่ยาวสัก120ได้ rate สัก1,000ก็กำลังสวยครับ
โอ้แบบว่าภูเก็ตเขาพูดเยอะมากเลย ไม่มีช่องให้แทรกเลย
อากาศ 3520 contact Bangkok Control 125.7.
มันทั้งแบบมันอินเตอร์ทั้งต่างประเทศด้วยอะไรด้วยครับ
125.7, ICAR 3520. Have a nice day.
Hotel Sierra Sierra Alpha Mike contact สุราษฎร์ approach ครับ 123.35 ครับ
12335 ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เหมือนเรา พ้นมาจากบริเวณของทางภูเก็ตแล้วนะครับ ทางภูเก็ต Approach ก็ส่งต่อเราให้กับทางสุราษฎร์ จะเห็นได้ว่า <laughs> เสียงจากวิทยุนี่คือหายไปเยอะมากเลยนะครูฝ่าย <laughs> คือที่ภูเก็ตเขาพูดเยอะมากเลยอ่ะคือเข้าใจนะว่า traffic เขาคงหนาแน่นมากอ่ะแทบไม่มีช่องอ่ะ คือแค่ผมจะพูดกับกล้องเนี่ย อธิบายให้ทาง FC ฟังเนี่ย ไม่มีช่องให้พูดเลยอ่ะ คือถ่ายวิวแล้วกัน <laughs> เป็นไงฮะเมื่อกี้ตอนออกมา
โอเค มันต้องแย่งกันพูดอะฮะ
แย่งพูดอ่ะ อยากให้เล่า step การ take off ที่ภูเก็ตแอร์พาร์คนิดนึง เพราะว่า เมื่อกี้อ่ะจะเห็นได้ว่า รันเวย์เขาสั้นนะ
ครับรันเวย์สั้นรันเวย์หญ้า
ครับแต่ว่า ใช่ แล้วครูฝ่ายก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษบางอย่างด้วยนะครับ
เราวันเนี้ย
เพื่อกระชากเครื่องขึ้นมาให้ speed มัน ขึ้นมาเร็วที่สุด
เราโชคดีว่าเราได้ทวนลมหน่อยก็โอเคครับผมแต่ว่า เครื่องเราก็ไม่หนักมาก3คนแล้วน้ำมันก็มีอยู่ประมาณครึ่งถังก็โอเค
ครับ
ครับแต่ว่าช่วง step อะเราก็ พยายามใช้ procedure นี้ตลอดเพื่อที่ว่าโอเคมัน สำหรับสนามบินสั้น soft fuel
ครับ
นะครับก็ ใช้ short soft fuel take off
อืม
soft fuel take off ก็คือทำไงก็ได้ให้เครื่องบินมันพ้นจากพื้นให้เร็วที่สุด
ครับ
แม้กระทั่งยัง speed ยังน้อยอยู่ แล้วหลังจากล้อพ้นพื้นไปปุ๊บเนี่ยเราเกิด friction ที่น้อยลงแล้วเขาเรียกว่าแรงเสียดทานของล้อกับพื้นที่น้อยลง
ครับ ครับ
นะครับผม แล้วเราค่อยมา gain speed อีกทีนะครับเราก็จะเหลือแค่แรงเสียดทานของอากาศแค่นั้นซึ่งมันน้อยกว่าแรงเสียดทานจากพื้นดินอยู่แล้ว
อ่า โอเค
นะครับผม จากลอยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ airborne ปุ๊บเนี่ยเราก็เช็คดูว่าโอเคเรายกตัวแล้วจริงๆนะ vertical speed เริ่มชี้ไต่ปุ๊บเราก็เก็บล้อก่อน
โอเค
นะครับผม
ลด
ใช่ครับ
แรงต้านอากาศ
retract gear ขึ้นมาเพื่อลดแรงต้านไปอีก step หนึ่งนะครับผม
ครับ
แต่สิ่งที่เราเก็บไม่ได้เลยเด็ดขาดก็คือ flap
โอเค
เพราะบางที speed เรายังไม่ได้มาทันเพื่อรับกับความเร็วที่เพิ่ง generate ขึ้นมาทีละน้อย เก็บ
ครับ
flap มันเก็บที่มันพลุบเข้าไปเลย
อ่าฮะ
แต่ speed มันค่อยๆมาทีละ1 2 3 4แบบนี้นะครับผม
ครับ ครับผม
นะครับ ส่วนใบพัดเราก็พยายามปรับให้มุมมันบางที่สุดเพื่อเอารอบ
ครับ
นะครับผมเอา torque เพื่อลาก เครื่องบินอะจากความเร็วศูนย์อะไปให้เร็วที่สุดนะครับผมมันก็จะต่างจากตอนเราบิน
ครับ ครับ
cruise ละ
อ่าฮะ
นะครับผม
ก็นี่แหละครับผม สุดยอด <laughs> นี่
ประมาณ 1,000 ฟุต
รู้สึกว่าแบบ ห้องโดยสารสงบเงียบ <laughs> ตอนเนี้ย
สบายหูมากเลยอะ
คือเมื่อกี้ออกจากภูเก็ตนี่แบบ แค่จะคุยกันเองในห้องโดยสารเองไม่มีช่องอ่ะ
Hotel Alpha Mike Surat approach now change to runway 04 in use require expect join final runway 04 wind 050 degree 11 knot.
Wind copy ครับ runway 04 Hotel Sierra Sierra Alpha Mike
โอเคเบียดก็
ก็คือเขาให้เราไป final 04 เลยนะครับ
ใช่ครับ
จากตรงนี้ไปถึงสุราษฎร์ฮะเราใช้เวลาอีกกี่นาทีครับผู้ฝ่าย
ตอนนี้ DME ยังจับไม่ได้เดี๋ยวผมดู GPS นิดนึงครับ
ครับผม
30 ไมล์15 นาทีครับ
Hotel Alpha Mike
โอเคพี่ก็ใช้
request type of fuel for refueling.
F gas
เป็น avgas นะครับผมเดี๋ยวผมขอเติมตอนที่จะ leave จากสนามบินก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมรอบนี้ land ก่อนครับ ยังไม่ต้องเติมครับ Approach ครับเดี๋ยวผมขอเติมตอนขา departure นะครับ
Bangkok Air 406 standby brake brake Hotel Alpha Mike Roger.
แต่รู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่เราเข้ามาในบริเวณที่เป็นพื้นดินเนี่ย อากาศมัน bump bump แปลกๆอะมันมี thermal ขึ้นมาจาก
ใช่ครับเพราะว่า ความแตกต่างของอุณหภูมิไม่เท่ากัน เราอยู่ ในน้ำไม่
Hotel Alpha Mike Surat approach direct to Saput when ready descend to pattern altitude QNH 1005.
1005 ครับ request visual landing นะครับผม
Hotel Alpha Mike Roger.
เขาบอกให้เรา direct ไปอะไรตะพุท
ตับพุทสพุทเป็นไฟ intermediate fix นะ <laughs> วันเดอ intermediate fix ของ runway เราบินเฉลี่ยแล้วอ่ะประมาณนาทีละ 2 ไมล์นะครับพอนาทีละ 2 ไมล์เนี่ยวันนี้เราอยู่ 18 ไมล์ใช่ไหมครับก็อีกประมาณ 4 นาทีก็ถ้าเห็นนาทีที่ 50 เราต้องเห็น อันนี้เป็นการคำนวณเวลาคร่าวๆเราบางทีเราไม่ต้องดู GPS ตลอดหรือไอ้นักบินสมัยก่อนมันไม่มี GPS มันก็ใช้วิธีนี้ครับผม
อ๋อว่าเราสามารถบินเดินทางได้กี่ไมล์ต่อนาที
ใช่อีกกี่นาทีเราจะถึงจุดไหน ถ้าอีกกี่นาทีที่เราคำนวณมาไม่ถึงจุดนั้น แปลว่าผิดทางละหลงมันไม่มี
ครับ
GPS เหมือนเราครับ เนี่ยไม่ใช่ฝุ่นนะครับเนี่ยสภาพเนี่ย
นะฮะ
เขาเรียกว่าหมอกแดด
หม อกแดดนะฮะ
ความชื้น ความชื้นที่เป็นเหมือนกับละอองเม็ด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 อยู่ในอากาศนะครับผมแล้วเจอแดดสะท้อนออกมาแล้วก็ขุ่น
ครับ อ๋อ
สุราษฎร์ approach ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike now airview inside
โอเคพี่ก้าวผ่อนมา 20 นิ้วเลยครับ
Hotel Alpha Mike Join final runway 04 and radar service terminate contact tower 122.7 สวัสดีค่ะ
Contact Tower 1227 and join final runway 04 Sierra Alpha Mike ครับครับ
โอเคผ่อนมา 15 นิ้วเลยครับเดี๋ยวผมติดต่อให้มันเข้า final พอดีเลย โอเคอ่ะ สุราษฎร์ทาวน์ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike สวัสดีครับ Final Runway 04 ครับ Full stop landing โอเค before landing check fuel both English landing light on
Hotel Sierra Sierra Alpha Mike Surat Tower สวัสดีค่ะ Report 5 mile final runway 04 wind 06 degree 8 knot QNH 1005.
1005 report 5 mile final runway 04 ครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike โอเคอ่ะเดี๋ยวเราถ่างซ้ายไปนิดก็ได้พี่เก้ามันจะได้ยืดเรานิดหนึ่งโอเคครับ15 นิ้ว อ่ะ gear down
Gear down ครับ
อันนี้เราจะลงจอดกันแล้วนะครับทุกคน
โอเค ใช่ครับกลาง final เลยอ่ะโอเคค่อยๆ
สนามบินคือตรงไหนนั่นปะข้างหน้า
ข้างหน้าครับผม
เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กี่ feet นะ 4,500
โอเค 4,000 โอเคพี่ก้าวใช้
กับ อีก 5ไมล์
120 นอตได้
เนี่ยนะไกลๆโน่นนะครับ
ใช่ครับ ไม่ไกลเลย
คือสนามบินนะครับ
ไม่ไกลแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าดูถ้า projectile ก็คือเกิน
ดีสนามยาวด้วย
แน่นั่นแหละครับ
คือเรามาสูงมากคือมุมนี้แม่งแบบ
ใช่ คืออีกหน่อยอ่ะถ้าเราไปนู่นไปนี่ไปโน่นอ่ะเราต้อง adapt ตัวให้ทันกับสิ่งที่เขาต้องการละ
นี่ฮะนี่คือความสูงเราตอนนี้นะครับ
อันนี้เรา
อยู่
ถือ
ประมาณ 3,200 นะฮะ
โอเค สวยครับ อันนี้เป็นปกติละโอเค สวยครับ นั่นแหละครับ Hotel Sierra Sierra Alpha Mike กับ 5 mile final ครับ
Hotel Alpha Mike wind 050 degree 10 knot runway 04 clear to land.
โอเค
ทันใช่ไหมครับ
ทันครับ อ่ะ110 flap 1ครับ
110 flap 1ครับ โอ้มาสูงมากเลยอะ
ใช่
โหลุ้นมากครับทุกคน
โอเคผ่อนไปอีก
สูงจัด
ครับ
โอเค สวยแล้วเนี่ย พอ speed มันลดพี่ก้าวจะรู้สึกว่ามันสบายขึ้น อ่ะ101 flap 2ครับ
โอ้โห
101 flap 2ครับ ขาวสีขาวเลยอะ
vertical เลย
ดูเลยเลย
เออ เนี่ยพวกสไตล์
จิ้มอย่างนี้ก็เรียกจิ้มลงเลยนะ
ใช่ครับ สไตล์เนี้ยเราจะไปเจอที่แม่สอดเยอะ ผมแม่สอดเราจะมาสูงแต่ไม่เป็นไรสนามมันยาวเราก็สบายสบาย
โอ้แต่สนามเขาสวยมาก
โอเคครับ เท้าตึงๆไว้ เท้าตึงๆไว้ โอเค สวยเนี่ย มันพอดีพอดีละ นะ แล้วจะได้แบบเจอ adapt ใช้หลาย
เจอ
ๆ แบบ โอเค สวย อ่ะ90 flap 3
90 flap 3ครับ
โอเค อ่ะ โอเคครับ
โอ้ถึงจริงด้วย
ถึงสบายสบาย โอเค
ขอโทษ FC ด้วยนะครับ ถ้าเกิดภาพมันจะสั่นๆหน่อย
โอเค อาจจะต้องเติมช่วยนิดนึงละพี่ก้าว
ผมใช้มือจับมือถือซูมอยู่ตอนนี้ครับโอ้โห
โอเค นิดเดียวครับนิดเดียวโอเค
สวยมากสวยมาก
โอเคสวย
สวยมาก
ถ่ายด้วย <laughs> สวยครับมืออยู่ power แล้วครับ
นี่ครับ
three green down check ครั้ง
อ่ะ
สุดท้ายโอเค
Three green down check ครับ
วันนี้ถ่ายรันเวย์แล้วกันนะครับ
สวยครับ สูงแล้วครับ
Pump on landing light on
ค่อยๆผ่อนครับโอเคดีครับค่อยๆผ่อน โอเคสวยปกติแล้วนะพี่ก้าวตอนนี้
ครับ
trim ให้สบายมือดีครับดี โอเคสวยลงไปก่อน ค่อยๆผ่อนแล้วนะชู idle ค่อยๆเงยเงยหนึ่งเงยสองรอใจเย็นๆเนี่ยดึงเงยไว้รอตกเงยรับตกเงยรับรอสวย
โอ้โห นิ่มมากครับ วันนี้ลงนิ่มมาก
โอเค
สุดยอด
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนโช้คมา
ไหลไปหาไม้ก่อนอยู่ไหนไม่รู้ด้วยนะผม เอ้ หูดับ
นี่ครับทุกคนตอนนี้
โอ้แทบไม่ต้องใช้เบรกเลยอะ
9ครับผมพาพวกเราลงมาที่สนามบินสุราษฎร์แล้ววันนี้ลงนิ่มมากนะครับ ตอนแรกเรารู้สึกว่ามันสูงไปนะ
อ๋อข้างหน้าไหม
โอเคครับ
Hotel Alpha Mike turn right taxiway Mike and taxi to parking at bay number 7 next to yellow aircraft.
To number 7 ครับ
Next to yellow ครับ
Next to yellow aircraft Sierra Alpha Mike
โอเคผมเปิดหน่อยนะครับพี่เบมเสียงมันจะดังเข้ากล้องหน่อย
ครับผมเปิดมาเลยครับผม นี่ฮะไม้นะครับ ตัว M
โอเคอยู่ข้าง next to yellow
อ๋อนู่นเลย
ก็คือเครื่องคุณเอส โอเคได้ปิด fuel pump นะครับปิด landing light โอเคค่อยๆเลี้ยวขวาไปได้ถอยละนะช่วงนี้พี่ก้าวลองถอย ค่อยๆแท็กซี่ชินกับเท้าไปนะครับ มันจะแท็กซี่ยากกว่าคนอื่นเขาหน่อยแต่ไม่ยากเท่าเครื่องบินล้อหาง โอเคตามเส้นเหลืองไปเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ vacate right นะครับ ก็คือเลี้ยวขวาออกจากรันเวย์นะครับ เข้ามาสู่ taxiway Mike หรือเปล่าฮะเมื่อกี้
ไม่ครับไม่
ไม่ครับ
taxiway Mike นะครับผม แล้วก็ ถ้าผมฟังไม่ผิดเนี่ย เขาให้เราไปจอดที่หลุมจอดหมายเลข7 นะครับ
ผม
แล้วเขาก็มีการให
โอเคค่อยๆชะลอแล้วออกซ้ายครับ
้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าเป็นข้างๆเครื่องบินลำสีเหลืองนะครับ ไหนดูซิลำสีเหลืองที่ว่าคือลำไหน
ยังไม่เห็นเลยเขาไม่จะอยู่นู่น
นะครับ
โอเคครับไปสุดเลยครับโอ เค
นี่ฮะเบอร์7นะครับผม
Hotel Alpha Mike จะให้เรียกปตทมาเติมน้ำมันตอนนี้เลยไหมคะ หรือว่าเดี๋ยวให้เติมก่อนขึ้นคะ
ตอนนี้ มีคิวไหมครับถ้าไม่มีคิวมาได้เลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวจอย
ได้ค่ะพอดีแจ้งไว้แล้วเดี๋ยวให้เขามาเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับนกแอร์
ชิบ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 
อ๋อ นี่คือเครื่องลำสีเหลืองที่บอกนะครับ คุ้นๆนะลำเนี้ยเหมือนเคยเห็นนะเนี่ย
เออ ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับครูดับขวาไปก่อนเลย
ครับ ดับขวาก่อนจะได้ตวัดง่ายไม่ต้องเร่งเครื่อง
เทคนิค
โอเคอ่ะ
นี่ครับ
โอเคครับ
มีคนแอบดับเครื่องขวา
all light off นะครับผม
Fuel pump off landing light off
ครับแล้วก็นี้โอเคอันนี้เราประมาณ5นาทีโอเคเราก็ปิดปุ๊บอ่ะก็ไล่ปิดเลย
ไล่ปิดปุ๊บ
ผม โอเคปั๊บ ปั๊บโอเคครับ
Rich เลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับตอนนี้เราทั้ง3คนนะครับ ก็ ลงจอดที่สนามบินสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แรกเนี่ยเราแผนว่าจะเติมน้ำมันตอนขากลับเนาะตอนก่อนออกนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ทาง tower เขาแจ้งเรามานะฮะว่าเหมือนคิวมันว่างพอดีก็รู้สึกว่า
เขาเรียกไว้ให้แล้ว
พูดง่ายๆคือเขาเรียกไว้แล้วนะฮะโอเค
เขาเรียกไว้ให้แล้วเดี๋ยวผมไปเอาเสื้อชูชีพให้เสื้อ สีสะท้อนแสงให้
ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะลงเครื่องก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
พี่มารับผมใช่ไหม พี่มารับผมใช่ไหม ผมขึ้นไปกับพี่ได้ไหม เขาดูระยะทางกับแสงแดดแล้ว
อันนี้1ถังมี50 ลิตรใช่ไหมครับพี่โอ้ ผู้ฝ่ายครับ ก็คือเวลาเราเติมที่หัวหินเนี่ยรถเขามาจะเป็นมิเตอร์เราก็เติม
เขาจะมา
ตามจริงได้เลยถูกไหม
ใช่ครับเขาจะมาเป็นรถแบบนี้เลยพี่เปรมก็คือเติมตามมิเตอร์
อ่า อ่าฮะ
ก็คือเหมือนกับเขาก็เอาถังเอาน้ำมันพวกนี้แหละโหลดใส่ถังไว้
อ่า
อะไรเงี้ยคือ มันมีแค่ไม่กี่สนามบินนะรู้สึกว่าจะมีขอนแก่น พิษณุโลกหัวหิน อุดรผมไม่แน่ใจ ที่ขายเป็นรถ
ขายเป็นมิเตอร์ขายตามมิเตอร์
ขายเป็นรถใช่ขายตามรถแต่ว่าหาดใหญ่ สุราษฎร์อะไรก็ตามที่ปริมาณการขายของแก๊สเขาน้อยเขาจะขายเป็น
ก็เหมาถังไปเลย
ใช่นี่ยังดีนะครับสมัยก่อนมันขาย200 ลิตรเลยอะ
โอ
แล้ว
้
มันเติมไม่พอตอนนี้เขาก็มาซอยเป็น50
ถ้าเหลือก็ลำบากเลย
ลิตร
ครับ
แต่ต้นทุนของปตทเขาก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ นี่นะครับก็ นะวิธีการเติมน้ำมันนะมันก็จะ
แตกต่างกันไปตามแต่ละสนามบินด้วยนะครับ ก็ ต้อง plan ให้ดีนะครับว่า จะเติมแบบไหนนะครับ ถ้าเติมเป็นแบบมิเตอร์เหมือนจิ้มกดให้มันเต็มถังแล้วก็ดูเหมือนเติมปั๊มน้ำมันรถอย่างนั้นเลยนะครับงั้นก็สบายหน่อยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่ว่า พอเป็นถังแบบที่ต้องเหมาอะฮะเราก็ต้องดูว่าน้ำมันเราอะมันเหลือ เหมือนถังน้ำมันเราอะมันเหลือที่ว่างเท่าไหร่เราก็ต้องสั่งจำนวนถังให้มันพอดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเหลือขึ้นมาเนี่ย เราก็แบกไปไม่ได้นะฮะก็คือต้องเสียเงินไปฟรีๆนะครับก็ เป็นความรู้เนาะที่ได้จากทริปนี้นะครับผม เราเติมน้ำมันกันเสร็จแล้ว เติมไปเข้าใจว่า200 ลิตรนะครับก็อุ่นใจแล้วมีน้ำมันบินต่อไปชุมพรนะครับ แต่ยังไงซะเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปข้างในสนามบินสุราษฎร์กันก่อนเพราะว่าเราต้องไปจ่ายค่า landing ถูกไหม นะครับแล้วก็ ร้อนมาก <laughs> ถ้าไม่ได้ไม่ใจรักนี่ไม่ทำนะ <laughs> แม่งร้อนขนาดนี้
เหลือแต่นิ้วอะครับตอนนี้ เหลือแต่นิ้วที่โดนแดด
โอเค เรียบร้อยครับผม พอดี เจ้าหน้าที่กรมท่าเขา
เอาปิดสวิตช์แล้วนะครับ
เอารถมาพอดีนะ
ติดแล้วครับ
เราก็เลยขอติดรถเข้าไปใน terminal ขออนุญาตนะครับ
แล้วพี่พนักงานอยู่คนเดียว
โอ้โหทำไมเราไม่ขึ้นมานั่งแต่แรก ออกมาอีกคัน
เหมือนสวรรค์เลยอ่ะ นี่ครับผม ได้รับความเมตตากรุณาจาก <laughs> กรมท่าอากาศยานอีกแล้ว
เสื้อนี่เท่เลยนะครับบ่งบอก นู่น ครูฝ่ายครับข้างนอกนั่นเลยครับ <laughs> เขาร้อนแต่เขาชอบ <laughs> เขาถอดเสื้อ
โอเคครับเดี๋ยว ออกไปหาอะไรกินแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาตอนบินไปชุมพรจะถ่ายคลิปให้ดูต่อครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ